วันนี้เราก็เดินเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เราต้องมากินโฮโกค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องแบบกินโฮโกนะคะ ถ้วยนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะคะทุกคน 140 บาท น่ากินไหมล่ะถ้วยใหญ่มากเลยนะคะ คุ้มมาก คุ้มราคามากเลย อันนี้ก็จะมี อันนี้อะไรเรากงเต้าหู้ใช่ไหม
豆腐，豆腐。
มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไข่ มีเนื้อหมูสไลด์ อันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีหอย มีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นฮอทดอกนะคะ แล้วก็มีผักพวกกะหล่ำพวกเต้าหู้แผ่นนะคะทุกคน อันนี้ที่แอนสั่งก็จะเป็นรส ข้าวช่ายนะคะ หรือว่ารสผักดอง รสกิมจิ กิมจิเกาหลีนะคะ อร่อยมาก พอละ ต้องทำแบบนี้ให้ไข่มันสุก โอเค อร่อย